เราสามารถไขปรับให้มันสูงต่ำได้นะคะ เนี่ย อย่างตัวนี้ก็มันสูงเกินไปใช่ไหม สามีเขาก็จะปรับมันลงนะคะ ส่วนอันนี้ระดับมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เอียง เราก็จะตัดนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพามารีวิวงานของเราที่ประเทศออสเตรียนะคะ งานของมะปรางก็จะเป็นงานทำรั้วนะคะ นี่เป็นงานทำรั้ว อันนี้คือเรามา มาติดตั้ง มาติดตั้งเสาไว้ตั้งแต่เมื่อวันก่อนนะคะ ก็จะมีการขุดหลุมแล้วก็เทคอนกรีตนะคะ เทคอนกรีตแล้วก็ติดตั้งเสา แล้วก็วันนี้เราก็จะเข้ามาติดตั้งรั้วนะคะ นี่ก็คือจะเป็นรั้วแบบนี้นะคะ เป็นรั้วเป็นตะแกรงตะแกรงแบบนี้นะคะเพื่อนๆ อันนี้จะเป็นเหล็ก อันนี้จะเป็นเหล็กบางนะคะ เป็นรั้วตะแกรงนะคะ รั้วตะแกรงแบบนี้มีแบบบางแล้วก็แบบหนานะคะ อันนี้ก็จะเป็นแบบบางนะ แบบบางราคาก็จะถูกลงมานะคะ นี่เขาจะล็อกไว้ด้วยตัว ตัว ตัวสกรูตัวน็อตนะคะ เราไม่รู้ว่าพูดถูกไหม เดี๋ยวมันจะมีตัวปิดอะค่ะ วันนี้มีเข้า เข้าสองบริษัทนะคะ เมื่อกี้นี้ ตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยง เขาน่าจะไปทานอาหาร เมื่อกี้มีหนุ่มๆนะคะ สาม สามคนเด้อ อันนี้คืองานของ ของบริษัทอื่นนะคะน่าจะเป็นงานปรับพื้นที่สวนนี่ เพราะว่าเขาเอาดิน เอาดินมาเท แล้วก็มีการทำ ทำอะไรอะ ทำอันเนี้ย เนี่ย ปัง ปังเรียกไม่ถูกอะ อะไรนะคะ เอิ่ม ปูพื้น ใช่ มีงานปูพื้นข้างนอกนะคะ เนี่ย แล้วก็เดี๋ยวจะมีการปรับอันนี้ไม่ใช่หน้าที่เรานะคะ หน้าที่เราแค่ทำรั้ว ตึกนี้เป็นตึกเก่านะคะเพื่อนๆ ซึ่งเขาเอามารีโนเวทใหม่ อันนี้ก็สามีก็จะมีการวัด เพราะว่าบางช่องไฟอ่ะเขาจะมีขนาดมาตรฐานนะคะ แต่บางช่องไฟเราไม่สามารถจะขุดหลุมได้ ซึ่งข้างล่างมันเป็นพื้น มันเป็นพื้นอิฐหรือว่าเป็นหินก้อนใหญ่ที่เราไม่สามารถขุดได้แบบนี้ เราก็ต้องมีการขยับ ขยับระยะระหว่างช่องไฟเนี้ยค่ะ ทุกอย่างมันก็จะขยับขยับตามกันไปนะเพื่อนๆ ก็จะมีการตัดนะคะ ให้มัน ให้มันพอดีกับช่องไฟมาตรฐานเขา นี่ อันนี้สามีตัด ถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดว่า พื้นที่ตรงไหนไม่ค่อยมีปัญหานะคะ เราสามารถติดตั้งได้แบบ เราสามารถที่จะขุดหลุมและติดตั้งได้เป็นแบบแบบมาตรฐานเขาเลยอะ งานนั้นก็จะง่ายนะคะ แทบไม่ต้องตัดเลย เราแค่ยกตั้ง ยกตั้ง ยกตั้ง แล้วก็เนี่ยค่ะ ไข ไขน็อตเนี่ยปิด แค่นี้ก็ ก็เสร็จแล้วค่ะ แต่ว่าเราจะต้องตั้งเสาให้มันเป๊ะนะคะ ตั้งเสาให้มันเป๊ะ แล้วงานเราก็จะง่ายนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นตัว ตัวน็อตนะเพื่อนๆ มันจะใช้สองตัวนี้นะคะ นี่นะ เนี่ยมันก็จะเป็นรูปทรงนี้ค่ะ แล้วเราก็จะไปขันสกรูมันอย่างนี้นะคะ ก็เป็นอันเสร็จแล้ว ใครก็ถอดออกได้นะคะ หน้าที่เราคือเราทำรั้ว เราจะทำหน้าที่ของเราคือให้เสร็จนะคะ แล้วส่วนบริษัทอื่นถ้าเขาจะเข้ามาทำเขาก็ต้องไขรั้วออกนะคะ แล้วเขาก็ติดติดตั้งให้เราเหมือนเดิมนะ หน้าที่ใครหน้าที่มันนะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นการปรับนะคะเพื่อนๆ ปรับอีตัว ตัวอันเนี้ยเราเรียกไม่เป็น เพราะบางทีมันก็ไม่ได้ขนาดตรงนะคะ เนี่ยเราสามารถไขปรับให้มันสูงต่ำได้นะคะ เนี่ยอย่างตัวนี้ก็มันสูงเกินไปใช่ไหม สามีเขาก็จะปรับมันลงนะคะ
Something like this.
ซึ่งจะปรับมันลงให้มัน เนี่ยค่ะ เราจะเอามาติดตั้งแบบว่าคร่าวๆนะคะ เอามาแขวนแขวนดูระยะไว้ก่อน แล้วสุดท้ายเราก็ต้องปรับให้มันได้ เขาเรียกอะไรนะคะ ตามตามตามแนวมันนะคะ เพื่อนๆจ๋า ง่ายไหมเพื่อนๆง่ายนะคะ ก็คือนี่แหละ งานรั้ว คือถ้าเราติดตั้งแบบ เอ่อ เราติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย เราเขาเรียกอะไรล่ะ วัดระดับมัน วัดระดับมันเสร็จแล้วอะค่ะ เราก็จะมานี่แหละ มา มาปิดไขสกรู อันนี้ก็คือในงานในส่วนของงานรั้วนะคะ แล้วถ้าเกิดว่าบริษัทอื่นเขาจะเข้ามาทำอย่างเงี้ย อย่างเงี้ย มันเข้ามาทำกันกันหลายบริษัทใช่ไหม บางทีแล้วก็งานภายในเขายังไม่เสร็จนะคะ แล้วอันนี้จะเป็นงาน เนี่ยงานอะไรนะ สนามเหรอคะ สวน เออ งานสวนเขาก็จะมีการปรับหน้าดงหน้าดินทำนั่นทำนี่ ส่วนเรามีหน้าที่ทำรั้วเราก็ทำมันไปนะคะ แล้วพอหลังจากเราทำเสร็จแล้ว ถ้าเขาจะเข้ามาทำงาน ถ้าเขาจะเข้ามาทำงาน เขาก็มีการ เอ่อ เขาเรียกอะไรนะ ไขน็อตออกอย่างเงี้ยค่ะ เอาออกให้เรา แล้วเขาก็จะติดตั้งให้เราเหมือนเดิม เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้นะคะ งานที่นี่นะคะ ส่วนอันนี้ระดับมันไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันเป็นพื้นที่เอียง เราก็จะตัดนะคะ อันนี้ก็คือเราทำในส่วนของเรานะคะ แล้วก็อีกบริษัทหนึ่งเขาก็ทำในส่วนของเขานะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวพอเราทำของเราจนเสร็จแล้ว ถ้าเขาจะใช้งานเขาจะต้องเปิดนะคะ เขาจะต้องเปิดรั้วเองนะคะ แล้วก็ติดตั้งกลับให้เราเหมือนเดิม อันนี้น่าจะเป็นงานพื้นนะคะ อันนี้จะเป็นกองดินที่เขาจะเอามาเกลี่ยพื้นที่ค่ะ ก็จะเป็นดิน ดินดำผสมกับทรายนะคะ เป็นดิน ดินอะไรล่ะ ดินดำปนทราย อันนี้เราก็จะตัดเสาส่วนเกินนะคะ นี่นะ เสาเขาก็จะมีระดับ เอ่อ ระดับมาตรฐานของเขานะคะ แต่ว่ามันจะสูงจะต่ำมันก็ไม่เท่ากันนะเพื่อนๆ เพราะมันอยู่ที่พื้นที่หน้างานนะคะ อันนี้ของเราเอาเสาสูงมานะคะ สูงกว่า สูงกว่ารั้วนะ มันจะมีเสาอีกแบบหนึ่งที่มันจะเป็นสั้นๆกว่าอย่างเงี้ยค่ะ มันอยู่ที่ ที่ตามเนื้องานแล้วก็หน้างานนะเพื่อนๆ อันนี้เราคือเราจบงานแล้วนะคะ ไอ้ที่ตัดหัวเสานี่ก็คือ จบแล้ว จบงาน ส่วนในช่องนี้เราจะเปิดไว้ให้อีกบริษัทหนึ่งเข้ามาทำงานนะคะ นี่นะ เราเปิดไว้ให้เขาละ เขากลับบ้านไปแล้วค่ะ เมื่อกี้นี่นะ <laughs> เขากลับบ้านไปละ ของเขาจะเป็น เนี่ย เขามาเท เทคอนกรีตตรงนี้ค่ะ เครื่องมือช่างเขาก็เอาไว้แบบนี้แหละค่ะเพื่อนๆ อย่างนี้เลย เอาเฉพาะเล็กๆน้อยๆกลับนะคะ ตอนนี้งานเราก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ ไว้มีโอกาสเราจะมาถ่ายให้เพื่อนๆดูใหม่นะคะว่างานรั้วแต่ละประเภทมันมีแบบไหนบ้าง แต่ว่าช่วงนี้งานก็จะน้อยลงแล้วค่ะ เพราะว่ามันเป็นช่วงเอ่อ มันจะเข้าฤดูหนาวนะคะเพื่อนๆงานจะไม่เหมือนตอนช่วงฤดูร้อนนะคะ นี่ตอนนี้งานเราก็ เรียบร้อยแล้ว วันนี้ไปแล้วนะคะเพื่อนๆค่ะ บ๊ายบาย